กรดไหลย้อนคือใครเป็นได้บ้าง คือเราจะมารีวิวหมอนกรดไหลย้อนนะคะ คือจริงๆเป็นไอเทมไม่ใช่สำหรับคนแก่เท่านั้นนะ แต่ว่ามันสำหรับคนวัยทำงานด้วย เราอะเป็นคนหนึ่งที่เคยทำงานหนักมากแล้วก็กินแล้วนอนเลย มันจะรู้สึกเลยว่ามันจะมีอาการแบบเหมือนรู้สึกร้อนๆตรงนี้เนาะ กรดไหลย้อนคือเป็นปัญหาที่อย่ามองข้ามเลยจริงๆ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับ MonaMaison นะคะ คลิปนี้เจอกันแบบบนเตียงในห้องนอนไปเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นในปกคลิปและชื่อคลิปเลยนะ ก็คือเราจะมารีวิวหมอนกรดไหลย้อนนะคะ คือจริงๆเป็นไอเทมไม่ใช่สำหรับคนแก่เท่านั้นนะ แต่ว่ามันสำหรับคนวัยทำงานด้วย คือจะบอกว่าเราเองเนี่ยอยู่ในช่วงที่แบบกำลังตั้งตัวเนาะ คือทำบริษัทของตัวเองมาได้เกือบปีแล้ว แล้วก็แบบเริ่มมีทีมงานนะคะทำให้ทำงานหนักมากๆเลย โดยเฉพาะช่วงไหนที่ทีมงานไม่พอเราเหมือนต้องเอาตัวเองไปอุดเนาะ ใครที่ทำแบบธุรกิจขนาดเล็ก SME นะจะรู้เลยว่าแบบมันเป็นปัญหาที่แบบจริงมากๆนะคะ แล้วก็ทำให้บางช่วงเนี่ยเราทำงานหนักนะ นอนน้อย กินไม่ค่อยเป็นเวลา แล้วก็ทำให้มันมีปัญหาสุขภาพตามมานะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่พยายามจัดการเรื่องสุขภาพดูแลให้มันดีแล้ว แต่ว่าช่วงที่งานหนักมากๆ ถามว่าทำได้ 100% ไหมก็ไม่ได้ทำได้ 100% ขนาดนั้นเนาะ มันก็มีวันที่ยมบ้างอะไรบ้าง แล้วก็เราก็เลยต้องหาตัวช่วยที่จะมาทำให้เรื่องของสุขภาพเราดีขึ้นในเรื่องของแบบกรดไหลย้อนด้วย เพราะว่าจริงๆ เรื่องกรดไหลย้อนมันเป็นแบบปัญหาที่ไม่ใช่เป็นแค่แบบคนสูงวัยเท่านั้นแล้วนะ แต่ว่าคนทำงานช่วงเนี้ยก็คือเป็นกันเยอะมากๆ เพราะว่าบางทีเราทำงานเหนื่อยเนาะ เรากลับบ้านมาแล้วก็คืออยากจะนอนเลย คือกินเสร็จปุ๊บนอนปั๊บมันทำให้เป็นกรดไหลย้อนได้ง่ายนะคะ ก็เป็นหนึ่งปัญหาสุขภาพที่แบบเอาจริงๆมันก็มีวิธีที่ช่วยหลายทางนะ แล้วก็หมอนกรดไหลย้อนของ Chowa ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราได้ลองมานะ แล้ววันนี้จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันช่วยยังไงบ้าง อย่างแรกนะอยากจะมาพูดถึงก่อนนะคะ ว่ากรดไหลย้อนคือใครเป็นได้บ้าง คืออย่างที่เราบอกเนาะว่าคนที่กินข้าวไม่เป็นเวลาหรือว่าคนที่ทานแล้วนอนเลยเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงเป็นกรดไหลย้อนมากกว่าคนปกตินะคะ แต่ยังมีกลุ่มอื่นอีกนะที่เสี่ยงต่อการเป็นกรดไหลย้อนค่ะ เช่นคนสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์ผู้ป่วยเบาหวาน หรือแม้แต่คุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ ก็เสี่ยงเป็นกรดไหลย้อนได้เหมือนกัน ฉะนั้นจะบอกว่าหมอนเซตนี้นะคะ ซื้อครั้งเดียวก็คือแบ่งกันใช้ได้ทั้งบ้านนะคะ เพราะว่าเขามาด้วยกัน 4 ชิ้นนะคะ เวลาเราใช้ก็จะวางแบบนี้ได้เลย โดยสามารถปรับองศาเอนนอนได้ถึง 15 รูปแบบเลยนะ เยอะมากๆ ใครที่เพิ่งเริ่มใช้งานนะคะ ก็สามารถปรับได้ตามสรีระของเราเลย อย่างที่เราบอกเนาะ คนสูงวัยก็สามารถใช้ได้ คนวัยทำงานก็สามารถใช้ได้ คนท้องก็สามารถใช้ได้นะคะ ส่วนตัวเราเองนะคะ จะชอบใช้ช่วงเวลาหลังจากที่เรากินข้าวโดยเฉพาะช่วงเย็นเนาะ กลับบ้านมากินข้าวตอนที่เหนื่อยๆ แล้วก็บางทีอยากจะเอนตัวนอนเลย แต่ว่าไม่อยากที่จะแบบสไลด์ตัวนอนให้มันแบบเกิดแก๊สอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมานะ เราก็จะใช้หมอน Chowa เนี่ยแหละ ซึ่งเขาเป็นเซตนะคะ 4 ใบ ก็คือวางไว้สามารถวางบนโซฟาวางบนเตียงได้เลยนะคะ แล้วก็จะทำให้เราแบบท่านั่งเราอะไม่เสี่ยงต่อการเป็นกรดไหลย้อนทำให้นั่งสบายมากขึ้น แล้วก็จะบอกว่าตัวหมอนนะคะเขาทำมาจาก Hyper Memory Foam แล้วก็ Microfiber นะคะ สัมผัสคือดีนุ่มใช้แล้วแบบนั่งแล้วมันไม่ยวบเกินไปไม่ firm เกินไปนะ เราว่ากำลังดีเลย นี่ แบบนี้ ส่วนตัวปลอกหมอนนะคะก็เป็น AirTech นะคะ ช่วยระบายอากาศได้ดีเลย เวลานอนนะคะ ก็จะเย็นสบายไม่รู้สึกอึดอัดไม่รู้สึกร้อน แถมอ่อนโยนต่อผิวนะคะ คนแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราชอบมากๆเกี่ยวกับหมอนเซตนี้ก็คือเขาสามารถแบบ customize ปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นหรือว่าจะใช้แยกชิ้นก็ได้นะ เราว่ามันใช้ได้หลากหลายดี คือไม่ได้ใช้แต่กับคนที่มีโอกาสเสี่ยงเป็นกรดไหลย้อนเท่านั้น แต่ว่าสามารถใช้กับคนที่แบบปวดเมื่อยปวดคอปวดขาปวดหลังแล้วก็ยังช่วยลดอาการนอนกรนได้ด้วย คือมันสารพัดประโยชน์ไปไหมใครที่มีอาการนอนหลับไม่ค่อยสนิทนะคะ ก็สามารถลองใช้ได้เหมือนกัน หลังจากที่ได้ใช้มานะเรารู้สึกว่ามันสามารถแบบแยกใช้ได้ในหลากหลายโอกาส คือส่วนมากที่เราใช้อะจะเป็นแบบวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าตอนเย็นๆหลังจากที่เราทำงานเสร็จนะ ช่วงที่เราเหนื่อยๆแล้วเรากินแล้วเราไม่อยากจะนอนทันที เราก็จะใช้หมอนเซตนี้ปรับท่านั่งของเราอะให้มันอยู่ใน posture ที่โอเค ไม่ทำให้แบบมันมีกรดไหลย้อนแล้วทำให้แบบเหมือนแสบคออะไรอย่างเงี้ยเราอะเป็นคนหนึ่งที่เคยทำงานหนักมากแล้วก็กินแล้วนอนเลย มันจะรู้สึกเลยว่ามันจะมีอาการแบบเหมือนรู้สึกร้อนๆตรงนี้เนาะเจ็บคอแล้วบางทีอะไปถึงอาการแบบแสบท้องด้วยซ้ำนะคะ ก็กรดไหลย้อนคือเป็นปัญหาที่อย่ามองข้ามเลยจริง ๆ เพราะว่าพอเป็นแล้วมันหายยากนะทุกคนคือเราอะมีเพื่อนที่เป็นเรื้อรังมาเป็นเวลานาน เพราะว่ามีอาการแบบกินแล้วนอนเนี่ยแหละ ก็เลยเป็น item ที่อยากมาบอกต่อมากๆนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังไม่ได้มีอาการขนาดนั้นแค่อยากป้องกันไว้ก่อน ฉันจะสามารถใช้ยังไงได้บ้างนะอ่ะอย่างแรกเลยเราก็รู้สึกว่าใช้ในการพักผ่อนมันเหมาะมากๆ ก็คือสามารถปรับ posture ของเราให้อยู่ในท่าที่แบบไม่เสี่ยงเป็นกรดไหลย้อนได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถใช้เวลาที่เราอยากจะนอนได้เหมือนกันนะสำหรับเราอะเราก็ชอบแยกชิ้นใช้นะเรารู้สึกว่าแบบมันนุ่มดีแล้วเราชอบ texture สัมผัสมันนะปลอกหมอนที่เขาให้มาก็แบบนุ่มนิ่มกำลังดีเลย คือมันเป็นหมอนที่กอดแล้วไม่ร้อนอะคือเราสามารถเอาไปทำเป็นหมอนข้าง หรือว่าสามารถหนุนได้คือชิ้นเนี้ยใครที่ไม่ชอบหมอนสูงมากอะเราว่าอันเนี้ยคือหนุนนอนได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็หลายๆชิ้นอะคือสามารถเอามาแยกเพื่อพิง เพื่อเอนเพื่อนั่งบนโซฟาอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน ใครที่มีอยู่นะอยากให้ลองเอาไปปรับใช้หลาย ๆ แบบดูแล้วว่ามันแบบสนุกดีในการที่ได้ create ได้นำมาใช้ให้มันคุ้มจริง ๆนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบ looking for หมอนที่แบบสารพัดประโยชน์นะคะ เซตเดียวใช้ได้ทั้งบ้านแล้วก็แนะนำมากๆ ใครที่แบบเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีความเสี่ยงในการเป็นกรดไหลย้อนนะคะ ก็เป็น item ที่แนะนำมากๆ เพราะว่าเรื่องสุขภาพแบบมันกันไว้ดีกว่าแก้อยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าเป็น product ที่เจ๋งและอยากจะมาบอกต่อจริงๆนะ แล้วเรารู้สึกว่าทางแบรนด์อ่ะเขาก็ต้องแบบมั่นใจใน product เขามากเลย เพราะเขามีนโยบายรับประกันความพึงพอใจ 7 วันด้วยนะคะ ระหว่างการใช้งาน 7 วัน ถ้าเกิดไม่ happy นะคะ สามารถส่งสินค้าคืนได้ในสภาพสมบูรณ์นะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจหมอนกรดไหลย้อน Chowa นะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้ที่ Shopee และ Facebook Page ของทางแบรนด์เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดโมนา10เมื่อสั่งซื้อหน้าเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะคะ อย่าลืมไปกดแล้วก็ใช้โค้ดกันนะทุกคน จะได้รับส่วนลด 10%ไปเลย แล้วก็ได้ดูแลสุขภาพกันทั่วหน้าเลยค่ะ